สวัสดีค่ะ นำเสนอกล้วยค่ะ เรื่องกล้วยกล้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ กล้วยโนโนะค่ะ อันนี้เป็นโนโนะนะคะ ความสูงประมาณหกสิบเซนค่ะ หกสิบเซน อันนี้ส่งให้ได้ทั้งกระถางอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ลายดีลายสวยมากๆนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ โนโนะต้นนี้นะคะ สี สีเอ่อยังไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ว่า สักหน่อยหนึ่งสีก็จะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้เพิ่งเอ่อไม่ใช่ อันนี้แบบว่าชำแล้วก็รากเพิ่งจะเดินดีนะคะ สีจะจัดจ้านตอนที่ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ ยอดใหม่มาก็ด่างดีด่างสวยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ แล้วก็ ฟลอริดาเหรอ ฟลอริดานี้เอาไว้ก่อนเนาะ ดูต้นยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นปาปัวนิวกินีนะคะ ปาปัวนิวกินี กล้วยด่างสีทองอารามนะคะ เรามีต้นแม่พันธุ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์จะอยู่ข้างๆสวนนะคะ ต้นนี้ประมาณ ประมาณหกสิบเซนกว่าๆนะคะ ความสูงนะคะ จัดส่งให้ได้ทั้งกระถาง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ปาปัวนิวกินีนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ อันนี้ไม่มีลูกนะคะ เป็นกล้วยประดับสีสันสวยงามไม่มีลูก แล้วก็ แล้วก็ปาปัว ปาปัวนิวกินีมีลูกเนาะ มีลูกกินได้อยู่ค่ะ ต้นนี้กินได้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งนำเสนอ ฟลอริดานะคะ ฟลอริดา หลอดใหม่มา ข้างในยังไม่โผล่นะคะ แต่ว่า ต้นแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะ ด่างดีด่างสวยนะคะ ฟลอริดาต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากหรอก คือต้นต้นใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้นะ ใหญ่กว่าโนโนะใหญ่กว่าปาปัวนะคะ จัดส่งให้ได้ ทั้งกระถางนะคะ ทั้งกระถาง โอ้ น้ำหนักเยอะอยู่นะ ต้นนี้น้ำหนักเยอะ ห่อตุ้มดีไหม น่าจะต้องห่อตุ้มมั้งเนี่ย เพราะว่า น้ำหนัก กระถางแปดนิ้ว โอเค เดี๋ยวส่งให้ทั้งกระถางก็แล้วกันนะคะ ต้นนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ สวยมากนะคะ ฟลอริดากินได้นะคะ ลูกกินได้นะคะ ที่สวนเพิ่งได้เก็บกินไป แต่ว่าต้นเอ่อ เอ่อเครือนั้นไม่ยังไม่ไม่แข็งแรงมาก เอ่อ ต้นไม่แข็งแรงมาก ก็เลยแบบลูกเล็กหน่อยหนึ่ง แต่รสชาติหวานอร่อยมากนะคะ ฟลอริดารสชาติเหมือนกล้วยไข่บ้านเรานะคะ แต่มันจะเป็นกล้วย เอ่อ กล้วยหอมของต่างประเทศนะคะ ฟลอริดาต้นนี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ วันนี้นำเสนอไปสามต้นนะคะ ฟลอริดานะคะ ฟลอริดา แล้วก็จะเป็นปาปัวนิวกินีนะคะ ปาปัวนิวกินี แล้วก็จะเป็นโนโนะค่ะ แสงย้อนนิดนึง แสงย้อน นี่ แสง แสงไม่ย้อนจะเป็นแบบนี้ ปาปัวสวยมากนะคะ ปาปัวสวยมากๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใครยังไม่มีสีเหลืองทองอารามแบบนี้จัดไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็ไปเอาไปดูกล้วยงามๆอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยพัดด่างนะคะ กล้วยพัดด่าง อันนี้เป็นกล้วยประดับนะคะ เป็นกล้วยประดับ ประดับกินไม่ได้นะคะ พวกนี้จะกินไม่ได้ ต้นใหญ่ต้นนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ต้นใหญ่ ต้นเล็กเอาไป สองร้อยห้าสิบ รวมส่งก็แล้วกันนะคะ ต้นเล็กแบบนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง กล้วยพัดด่างนะคะ เดี๋ยวไปดูกล้วยดารารัศมีกันดีกว่า ต่อไปนะคะ กล้วยดารารัศมีค่ะ ดารารัศมี หรือว่าดอกบัวทองนะคะ ดอกบัวทอง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือกล้วยคุณหมิงนะคะ กล้วยคุณหมิง อันนี้ต้นกำลังสวยมากนะคะ ต้นกำลังสวย เริ่มเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้นนะคะ มันสูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ รวมส่ง ส่งห่อตุ้มเอาไปนะคะ น้ำหนักมันไม่ไม่ได้ค่ะ น้ำหนักมันหนักมากนะคะ ต้นใหญ่นี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ใหญ่สุด หกร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าต้นมันมันสูงนะคะ ความสูงมันมันมันเยอะนะคะ ต้องห่อตุ้มไปสำหรับดารารัศมี ท่านใดยังไม่มีนะคะ จัดไปนะคะ เป็นกล้วยประดับที่เป็นมงคลนะคะ เป็นมงคล เป็นกล้วยที่นำเข้าตั้งแต่เอ่อเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระนางดารารัศมีนะคะ หรือเอ่อกล้วยอีกชื่อหนึ่งที่เขาตั้งชื่อว่าดอกบัวทอง เพราะว่าเขาจะมีดอกที่สวยเหมือนดอกบัวสีทองนะคะ บานนานมากนะคะ บานนานมาก บานได้เอ่อห้าเดือนเต็มๆเลยนะคะ ความสูงจะไม่สูงมากนะคะ สูงประมาณเท่าๆคนนะคะ ก็ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ประมาณนั้น เอ่อ ดอกจะปลีจะออกมาตรงกลางนะคะ แล้วก็บานได้นานห้าเดือนเลยทีเดียวเชียวนะคะ กล้วยนี้น่าเก็บนะคะ น่ามีสะสมไว้ในบ้านนะคะ ท่านใดที่ที่ที่ชอบชอบกล้วยประดับห้ามพลาดต้นนี้นะคะ เมื่อก่อนนะราคาแรงมาก แต่ทุกวันนี้เอ่อทำได้หาซื้อได้นะคะ ตอนสมัยสมัยแต่ก่อนราคาแรงจะมีแต่ตามบ้านคนรวยเท่านั้นที่มีกล้วยประเภทนี้นะคะ ดารารัศมีหรือว่าดอกบัวทอง หรือว่ากล้วยคุณหมิงนะคะ กล้วยคุณหมิงนำเข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ราคาเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ พูดผิดนะคะ ขออภัย ราคา สามร้อยเก้าสิบ จะอยู่ประมาณต้นนี้นะคะ ประมาณต้นขนาดนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ นี้มีอยู่สามต้น มีอยู่สี่ต้น สี่ต้น สามร้อยเก้าสิบ แต่ขออนุญาตห่อตุ้มไปนะคะ แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ มีใหญ่สุดก็คือ แปด ร้อยเก้าสิบ ใหญ่มากๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องกล้วยกล้วยขออนุญาต ถ้าทำอะไรก็ขอให้เป็นเรื่องกล้วยกล้วยนะคะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วง เขาใช้คำว่ากล้วยกล้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ